ความเชื่อมั่นตัวเอง <coughs> ความเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดี ถ้าเชื่อถูก แต่ถ้าหากว่าเชื่อไม่ถูก มันก็เป็นปัญหา <coughs> และเป็นปัญหาที่แก้ยาก คนเชื่อมั่นตนเองเนี่ย เรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูง และจะเป็นเหตุให้ ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ในการ ประกอบการงานการดำรงชีวิตนะ การประกอบการงาน ถ้าหากว่าไม่เชื่อคนอื่นบ้าง เชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูก เชื่อมั่นว่าตัวเองทำดี ถ้าถูกดีก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ถูกไม่ดี มันจะเสียเวลา เชื่อคนอื่นบ้างก็ได้ ความเชื่อนั้น ต้องเชื่ออย่างมีเหตุมีผล อย่าเชื่อมั่นตนเองจนกลายเป็นเย่อหยิ่งจองหอง กลายเป็นคนหัวดื้อ หัวดื้อไม่ได้นะ <coughs> บางครั้งบางที เกิด เหตุการณ์ที่มัน ตกอยู่ในภาวะอันตราย หรือเหตุการณ์อันตรายมันรออยู่ในอนาคต เราเดินทางไป <coughs> เขาบอกว่าตรงนั้นอันตราย อย่าเพิ่งไป เราเชื่อมั่นตนเองสูง ดันทุรังไป ในทางนั้น ก็เป็นเหตุให้ประสบอันตรายอย่างน้อยก็ทำให้การเดินทางเราชักช้า การประกอบการงานก็เหมือนกัน ทำให้งานเราชักช้า ฟังคนอื่นบ้าง อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งหมด เพราะเราเกิดมามันต้องอยู่กับคนอื่นอยู่แล้ว ถ้าเราทำถูกเราทำดีนั่นก็ดีนั่นแหละ นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ดีด้วยความหยิ่งยโสโอหัง ดีด้วยความหัวดื้อนั่น มันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไม่มีใครเขาอยากจะคบหาสมาคมด้วย ไม่มีใคร ที่เขาจะเมตตากรุณาด้วย ก็ไม่อยากช่วยเหลือนะคนหัวดื้อนะ เพราะฉะนั้นทำตัวให้ อ่อนน้อมถ่อมตน ฟังเขาบ้างนะ แล้วก็เก็บสิ่งที่ดีๆมาไว้กับตน เขาบอกให้มันก็ดีอยู่แล้วนะ อย่าทำตัวเป็นคนหัวดื้อ และจะได้รับความอนุเคราะห์จากคนอื่นอย่างดีนะ ฝากไว้ สวัสดี